สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะอยู่กับผมในช่อง WTG นะครับวันนี้ที่จะมา spoil เนี่ยก็คือจะเป็นหนังเรื่อง Glory เกียรติภูมิชาติทหารเป็นหนังเก่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เรื่องราวของกองทหารผิวดำกองพันที่ ห้าสิบสี่ แห่งแมสซาชูเซตส์หน่วยทหารผิวดำที่ถูกจัดตั้งขึ้นมาในช่วงสงครามกลางเมืองของอเมริกาแต่ว่ากองทัพศัตรูไม่ใช่สิ่งเดียวที่พวกเขาต้องสู้พวกเขายังต้องต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งศักดิ์ศรีอันเท่าเทียมกับคนขาวผู้ที่บอกว่าเชื่อในเรื่องเสรีภาพและความเท่าเทียมแต่กลับปฏิบัติกับพวกเขาอย่างไม่เป็นธรรม แล้วเรื่องราวจะเป็นเช่นไรก็ไปรับชมกันได้เลยครับ เรื่องราวเกิดขึ้นในช่วงสงครามกลางเมืองของประเทศอเมริการ้อยเอกโรเบิร์ตกูนชอในทหารสังกัดกองทัพแมสซาชูเซตส์ของฝ่ายเหนือเขียนจดหมายเล่าเรื่องราวสงครามกลับไปให้กับครอบครัวเขาบรรยายถึงความตื้นตันใจที่ได้เห็นคนจำนวนมากมารวมตัวกันรบเพื่อประเทศชาติเหมือนเมื่อครั้งบรรพบุรุษของชาวอเมริกาแต่ว่าสงครามครั้งนี้ไม่ได้รบกับผู้กดขี่เหมือนครั้งสงครามประกาศอิสรภาพแต่เป็นการรบเพื่อให้ประเทศได้รวมกันเป็นปึกแผ่นเพื่อให้ทุกคนในประเทศได้มีเสรีภาพก่อนสงครามครั้งนี้จะเริ่มขึ้นหลายคนในกองทัพไม่เคยเห็นคนดำมาก่อนด้วยซ้ำแต่ว่าตอนนี้ทั่วทุกที่เต็มไปด้วยทาสผิวดำพลัดถิ่นและพวกเขาก็กำลังทำการรบเพื่อเหล่าชายและหญิงที่ไม่มีใครพูดถึงเหล่านี้ แล้วหนังก็จะเริ่มต้นขึ้นด้วยศึกที่แอนนิแทมในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ศึกนี้เป็นหนึ่งในการปะทะกันครั้งใหญ่ระหว่างกองทัพของฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้ในสงครามกลางเมืองของประเทศอเมริกากองทัพฝ่ายเหนือโจมตีใส่ทหารฝ่ายใต้ที่บุกลุกลานเข้ามาและก็ตั้งทัพอยู่ในดินแดนของฝ่ายเหนือผู้กองชอร่วมการโจมตีครั้งนี้ด้วยเขาเป็นหนึ่งในทัพหน้ามากมายชอเดินนำหน้าทหารหน่วยของเขาเข้าโจมตีที่มั่นของฝ่ายใต้ทหารฝ่ายเหนือเดินเข้าหาอย่างกล้าหาญแต่ก็โดนฝ่ายใต้ที่ตั้งรออยู่แล้วเนี่ยยิงใส่เละเทะหน่วยของผู้กองชอละลายหายไปแทบจะทั้งหมดตัวชอเองก็ได้รับบาดเจ็บที่คอแม้แผลจะไม่สาหัสมากแต่ว่าความสับสนวุ่นวายจากการรบครั้งแรกในชีวิตเขาจึงเลือกที่จะหมอบลงและเขาก็สลบไปทั้งแบบนั้นศึกครั้งนี้จบลงด้วยชัยชนะแบบสาหัสของฝ่ายเหนือฝ่ายใต้ล่าถอยกลับไปซึ่งก็แลกมาด้วยชีวิตมากมายของทหารฝ่ายเหนือนับเป็นวันที่นองเลือดเป็นระดับต้นๆในประวัติศาสตร์ในวันที่ชาวอเมริกาต้องมาฆ่ากันเองตอนแรกผู้กองชอเนี่ยก็โดนแทงจำหน่ายว่าสูญหายไปในการรบแล้วนะครับจนกระทั่งมีสัปเหร่ออดีตทาสผิวดำที่ชื่อว่าจอห์นลอลินไปพบเขาระหว่างที่กำลังเก็บศพทหารที่ตายผู้กองชอเนี่ยก็ลุกขึ้นแบบมึนๆนะฮะแล้วก็ได้เห็นว่าการสู้รบเนี่ยมันจบไปแล้วเขาเดินกลับไปยังที่ค่ายมีทหารมากมายที่บาดเจ็บรอรับการรักษาหมอได้ก็มาเย็บแผลที่คอของชอให้นะครับและระหว่างที่รักษาหมอก็ชวนคุยและระหว่างที่ทำการรักษาเนี่ยหมอก็ชวนคุยครับบอกว่าเขาได้ข่าวลือมาว่าทางรัฐบาลของฝ่ายเหนือมีการประกาศว่าจะมีการเลิกทาสทั่วทั้งประเทศซึ่งการเลิกทาสที่ประกาศในครั้งนั้นเนี่ยมันก็เป็นเหตุผลทางยุทธศาสตร์ด้วยนะครับอย่างแรกเนี่ยก็คือหวังให้ทาสที่อยู่ในฝ่ายใต้ลุกฮือขึ้นต่อต้านนายทาสส่วนอย่างที่สองก็คือเป็นการการให้อังกฤษและฝรั่งเศสที่ตอนนั้นทำการสนับสนุนฝ่ายใต้อยู่ต้องทบทวนท่าทีของประเทศตัวเองอีกครั้งเพราะทั้งสองชาติเนี่ยตอนนั้นเลิกทาสไปหลายสิบปีแล้วนะครับถ้าพวกเขายังสนับสนุนฝ่ายใต้ต่อก็จะกลายเป็นว่าแสดงตัวว่าสนับสนุนเรื่องการมีทาส และจากการที่ผู้กองชอได้รับบาดเจ็บแบบนี้นะฮะเขาก็เลยได้ลาพักชั่วคราวกลับไปยังบ้านที่บอสตันซึ่งเขาเนี่ยก็ได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นผู้พันเนี่ยนะครับเพราะว่าสงครามครั้งล่าสุดเนี่ยทหารระดับนายพันเนี่ยตายกันบานเลยฮะครอบครัวของชอเนี่ยเป็นคนใหญ่คนโตนะครับรู้จักกับผู้ว่าการรัฐและก็นักการเมืองมากมายชอได้รับการแนะนำจากพ่อของเขาให้รู้จักกับคนสำคัญที่มีชื่อว่าเฟเดริกดักลาสอดีตทาสผิวดำที่กลายมาเป็นนักการเมืองและก็เป็นนักเคลื่อนไหวคนสำคัญเรื่องการเลิกทาสและนอกจากนี้แล้วเนี่ยก็มีผู้ว่าการรัฐคุยกับพ่อของเขาอยู่ด้วย ซึ่งผู้ว่ากับเฟเดริกเนี่ยก็มีความคิดตรงกันที่จะมอบเกียรติและศักดิ์ศรีให้กับคนที่เคยถูกมองว่าไร้เกียรติพวกเขาจะทำการจัดตั้งกองทหารผิวดำและสาเหตุที่พ่อเรียกชอมาก็เพราะชอจะได้รับเกียรติผู้นำของกองพันห้าสิบสี่กองพันทหารผิวดำที่จะถูกจัดตั้งขึ้นเป็นครั้งแรกซึ่งหากชอรับหน้าที่นี้เนี่ยเขาจะได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นพันเอกด้วยนะครับชอบอกว่าเขาดีใจมากที่ได้รับเกียรติในครั้งนี้แต่ว่าหน้าตาของเขาได้แสดงชัดว่าไม่ใช่นะฮะเพราะตัวชอเนี่ยงงมากครับงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยและหลังที่ชอเอาเรื่องนี้ไปปรับทุกข์กับพันตรีฟลอปเพื่อนสมัยเด็กที่เป็นทหารเหมือนกับเขาและเข้าร่วมรบศึกครั้งล่าสุดมาด้วยกันชอตัดสินใจจะรับหน้าที่นี้โดยเขาขอให้ฟอบเนี่ยไปเป็นรองผบกองพันให้กับเขาซึ่งฟอบเนี่ยก็ตอบตกลงนะฮะและนอกจากนี้ก็มีโทมัสชายผิวดำที่เป็นเพื่อนสมัยเด็กของชอกับฟอบที่พอเขาได้รู้เรื่องว่าจะมีการจัดตั้งกองทหารผิวดำก็ขออาสาเข้าร่วมกองพันของชอด้วยซึ่งโทมัสเนี่ยถึงจะเป็นคนดำแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นทาสนะครับเขาเป็นอิสระชนตั้งแต่เกิดที่มาจากครอบครัวผู้ดีมีตังค์จากนั้นกองทหารผิวดำเนี่ยก็ถูกจัดตั้งขึ้นนะครับก็มีคนดำมากมายที่มาสมัครเข้าร่วมกองพันห้าสิบสี่พวกเขาออกเดินทางไปยังค่ายฝึกทหารเพื่อรับการฝึกซ้อมเบื้องต้นก่อนออกรบโทมัสเพื่อนของชอที่สมัครร่วมรบก่อนหน้าเนี่ยก็เข้าร่วมเป็นพลทหารธรรมดานะฮะและนอกจากโทมัสนะครับตัวละครสำคัญที่มาเป็นพลทหารด้วยเนี่ยก็คือจะมีจอห์นลอรินสัปเหร่ออดีตทาสคนที่ไปเจอผู้พันชอตอนต้นเรื่องนั่นแหละครับและอีกคนก็คือทริปนะฮะเป็นอดีตทาสที่หลบหนีจากนายทาสมาเข้าร่วมกองทัพพวกเขาได้มาอยู่หมู่เดียวกันต้องนอนเต็นท์เดียวกันและพอมาอยู่ด้วยกันแล้วทริปเนี่ยก็แสดงความเป็นตัวปัญหามาเลยนะครับเขาไม่ชอบหน้าโทมัสที่ดูดีมีการศึกษามาจากครอบครัวชนชั้นสูงต่างกับเขาที่เป็นทาสและก็ถูกกดขี่มาทั้งชีวิตในวันต่อมาระหว่างที่พลทหารเนี่ยทานอาหารเช้ากันโทมัสที่นั่งกินข้าวกับพลทหารก็ได้เห็นพันตรีฟอบที่เป็นเพื่อนเก่าของเขาเนี่ยเดินผ่านมาโทมัสลุกขึ้นกล่าวทักทายแล้วก็มาคุยด้วยฟอบพอได้เจอเพื่อนเก่าแบบนี้ก็คุยด้วยอย่างสนิทสนมนะฮะถามเรื่องอาหารการกินว่าเป็นไงบ้างนอนหลับดีไหมเพื่อนใหม่ดีไหมผู้พันชอเห็นเพื่อนเก่าคุยกันแบบนี้แต่ว่าเขาเนี่ยไม่เข้าไปคุยด้วยนะครับแต่เขาเนี่ยเรียกฟอบมาตำหนิแทนเขาบอกตอนนี้พวกเราเป็นนายพันไม่ควรจะไปสนิทสนมกับพลทหารแบบนั้นตอนแรกฟอบก็บอกนะฮะว่านั่นมันโทมัสนะเว้ยโทมัสเพื่อนเราไงแต่ว่าสุดท้ายฟอบก็เข้าใจนะครับเพราะตอนนี้พวกเขามียศมีหน้าที่นายทหารระดับนายพันจะไปดูแลพลทหารบางคนเป็นพิเศษไม่ได้และจากนั้นกองพันห้าสิบสี่ก็เข้ารับการฝึกพื้นฐานครับโดยผู้ที่มาทำหน้าที่เป็นครูฝึกก็คือจ่าโหดแมคคาฮีซึ่งการฝึกที่พวกเขาได้รับในช่วงแรกเนี่ยก็มีแค่เข้าแถวกับเดินสวนสนามไปมานะฮะเดินไปเดินมาทั้งวันครับฝนตกแดดออกเนี่ยก็ต้องเดิน เวลาก็ผ่านไปนับเดือนผู้พันชอเขียนจดหมายหาแม่ที่บ้านบรรยายว่าชาวผิวดำสามารถเรียนรู้ได้เร็วอาจจะเร็วกว่าพวกคนขาวด้วยซ้ำและเมื่อการฝึกจบลงในแต่ละวันพวกทหารก็จะนั่งสังสรรค์ทุกคนยิ้มฟันขาวดูมีความสุขดูไม่รู้เลยว่านี่เป็นค่ายทหารทุกคนพยายามจะใช้ชีวิตให้ผ่านการฝึกที่ดูไร้ความหมายการฝึกที่พวกเขาไม่รู้ว่ามันจะจบลงเมื่อไหร่ การฝึกก็ดำเนินไปเรื่อยๆตามปกตินะครับและในวันหนึ่งก็มีคำสั่งจากส่วนกลางถูกส่งมาถึงผู้พันชอให้นำไปแจ้งแก่ทหารกองพันของเขาโดยเฉพาะกองพัน เอฟ สี่ ถูกเรียกรวมตัวให้มาฟังผู้พันชอพูดกลางสายฝนผู้พันชอแจ้งแก่ทุกคนว่าทางฝ่ายใต้ได้ประกาศออกมาตอบโต้การประกาศเลิกทาสที่ฝ่ายเหนือออกไปก่อนหน้าหากทหารฝ่ายใต้พบเห็นคนผิวดำสวมชุดทหารฝั่งเหนือให้ทำการฆ่าทิ้งสถานเดียวไม่มีจับเป็นเชลยและนอกจากนี้นายทหารที่บังคับบัญชาหน่วยทหารผิวดำให้ถือว่าเป็นอาชญากรสงครามต้องฆ่าทิ้งสถานเดียวไม่ต่างกันและผู้พันชอก็บอกแก่ทหารทุกคนว่าจากคำประกาศของฝ่ายใต้ที่ออกมาทางหน่วยเหนือของเราจะมีคำสั่งให้โอกาสแก่ทหารทุกคนในหน่วยนี้สามารถลาออกจากการเป็นทหารได้ทันทีไม่ถือว่าเป็นการหนีทหารและไม่ถือเป็นการเสียเกียรติชอสั่งเลิกแถวเขาบอกทุกคนว่าเขาจะให้เวลาคิดหนึ่งคืนหากใครตัดสินใจอยู่ต่อก็ให้มารวมตัวกันที่นี่ในตอนเช้า ชอบอกผู้พันฟลอปที่กำลังจะเดินกลับว่าหากพรุ่งนี้เช้าเขาไม่เจอฟลอปเขาก็จะไม่โทษไม่โกรธใดๆฟลอปเลยแม้แต่น้อย แล้วในคืนนั้นทุกคนก็กลับไปคิดถึงเรื่องนี้กันและในเช้าวันต่อมาเมื่อผู้พันชอมาตรวจแถวพลทหารและนายทหารทุกคนก็มาตั้งแถวครบนะครับไม่มีใครลาออกแม้แต่คนเดียวผู้พันชอได้เห็นแบบนี้ก็ยินดีและก็ประทับใจในตัวลูกน้องไปอย่างมากการฝึกมีต่อไปซึ่งในการฝึกเนี่ยจ่าโหดแมคคาฮีก็ดูจะโหดกับโทมัสมากกว่าคนอื่นโทมัสที่เคยอยู่สบายมาตลอดชีวิตโดนจ่าโหดฝึกหนักจนอ้วกแตกอ้วกแตนผู้พันชอได้เห็นแบบนี้นะครับก็รู้สึกเหมือนเพื่อนเนี่ยโดนจ่าแกล้งเขาจึงเรียกจ่าโหดมาตำหนิซึ่งจ่าโหดก็ไม่ใช่คนชั่วร้ายนะครับเขาอธิบายต่อผู้พันตามจริงว่าตัวเขาเนี่ยฝึกทหารมาหลายรุ่นทุกอย่างที่เขาฝึกและสั่งให้ทำทหารทุกคนไม่ว่าผิวขาวผิวดำก็ต้องผ่านมันทั้งหมดส่วนโทมัสที่เขาเคี่ยวเข็นโฟกัสเป็นพิเศษนั้นเพราะตัวเขารู้ดีครับว่าถ้าปล่อยโทมัสออกไปแบบนี้โทมัสไม่มีทางรอดในสนามรบแน่ชอพอได้ฟังแล้วเนี่ยก็ยอมเข้าใจเหตุผลของจ่าโหดนะฮะการฝึกของจ่าโหดเนี่ยก็เข้มงวดกับโทมัสต่อไปในการฝึกต่อสู้โทมัสโดนจ่าโหดซัดลงไปนอนร้องไห้โทมัสเรียกผู้พันชอที่ยืนดูอยู่บอกว่าเขามีเรื่องจะพูดด้วยก็จะประท้วงเรื่องการฝึกหนักนั่นแหละครับชอตอบโทมัสต่อหน้าทุกคนว่าหากพลทหารจะคุยกับนายทหารโดยตรงก็ให้โทมัสไปทำเรื่องกรอกเอกสารมาก่อนคือชอเนี่ยไม่สนใจความเป็นเพื่อนเก่าเลยนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ทำให้ฟอบไม่พอใจในตัวชอเป็นอย่างมากนะฮะฟอบมองว่าชอเนี่ยเข้มงวดเกินไปฟอบบอกชอว่าโทมัสเนี่ยมันเป็นเพื่อนของเรานะเว้ยแล้วฟอบก็พูดถึงสิ่งที่เขาคิดจริงๆให้ชอฟังว่าหน่วยรบผิวดำกองพันห้าสิบสี่ที่เรากำลังคุมอยู่ตอนนี้ทางการตั้งขึ้นมาก็เพื่อหวังผลทางการเมืองเท่านั้นฟอบบอกว่าในสายตาของเขาทหารหน่วยของเราฝึกฝนได้ดีมากดีมากกว่าหน่วยทหารผิวขาวหลายหน่วยที่ฝึกพร้อมกับเราด้วยซ้ำแต่เขาเชื่อว่าหน่วยทหารผิวดำจะไม่มีทางถูกส่งออกรบแน่นอนผู้พันชอตอบกลับว่าตัวเขามั่นใจว่าหน่วยรบนี้ถูกจัดตั้งขึ้นมาโดยมีเกียรติและศักดิ์ศรีเทียบเท่าทหารหน่วยอื่นและตัวเขาก็จะสู้เพื่อให้สิ่งนี้เป็นจริงขึ้นมาให้ได้ซึ่งในภายหลังแล้วเนี่ยโทมัสก็ไม่ได้เจ็บแค้นโกรธเคืองอะไรชอนะครับในคืนคริสต์มาสโทมัสมากล่าวอวยพร Merry Christmas ให้กับเพื่อนเก่าซึ่งชอพอได้ฟังก็ตกใจหน่อยๆนะครับคิดว่าเพื่อนเนี่ยจะโกรธเขาอยู่ชอยิ้มให้และกล่าว Merry Christmas ตอบคืนจากนั้นก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในหน่วยห้าสิบสี่ครับทริปพลทหารตัวปัญหาเนี่ยถูกจับได้ว่าแอบหนีไปนอกค่ายเขาถูกจับและก็พาตัวมาแสดงต่อหน้าหน่วยทหารและบทลงโทษที่เขาจะต้องได้รับก็คือการโบยต่อหน้าทุกคนผู้พันฟอปพอได้เห็นจ่าโหดถือแส้มาก็บอกชอว่าอย่าเพราะการลงโทษทาสที่เขาทำกันก็คือจะใช้แส้โบยนะครับสิ่งนี้จะเป็นการทำร้ายจิตใจทหารหลายคนในหน่วยที่เคยเป็นทาสมาก่อนผู้พันชอยืนยันตามเดิมว่านี่คือกฎของกองทัพและเขาก็สั่งให้จ่าโหดเริ่มการลงโทษได้จ่าแมคคาฮีทำตามคำสั่งเขาถอดเสื้อของทริปออกเผยให้เห็นรอยแผลเป็นที่เคยโดนแส้ฟาดมากมายผู้เพื่อนพลทหารได้เห็นรอยแผลก็ถอนหายใจทริปเนี่ยเคยเป็นทาสมาก่อนนะครับและเขาก็เคยโดนลงโทษอย่างโหดร้ายเป็นประจำผู้พันชอพอได้เห็นแผลแบบนี้เขาก็สลดไปเหมือนกันนะครับเพราะตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นคนที่เชื่อในเสรีภาพและก็ต่อต้านการมีทาสแต่ว่ายังไงเขาก็ต้องทำตามหน้าที่ชอสั่งจ่าโหดให้ลงมือเฆี่ยนได้ที่พี่โดนโบยไม่ร้องไม่ส่งเสียงใดๆออกมาเขามีแต่เพียงน้ำตาที่ไหลออกมาจากความคับแค้นใจ และในคืนนั้นนะครับผู้พันชอก็ไปยังค่ายพลทหารครับชอได้ไปคุยกับจอห์นลอลินที่ตอนนี้ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าหมู่อยู่ซึ่งก็ไม่ได้ไปด่าอะไรมากมายนะฮะเขาแค่อยากให้หัวหน้าหมู่ควบคุมทหารให้ดีเรื่องแบบเมื่อเช้าเนี่ยจะได้ไม่ต้องเกิดขึ้นอีกลอลินก็ตอบชอว่าทริปเนี่ยมันต้องการรองเท้าพวกเราทุกคนอยากออกรบทริปออกจากค่ายไปก็เพื่อจะไปหารองเท้ามาใส่ผู้พันชอได้ฟังก็ทั้งงงทั้งตกใจนะครับแล้วก็ถามว่าอะไรนะลอลินยังพาชอเนี่ยเดินดูทั่วค่ายและบอกว่าตอนนี้ทหารของเราหลายคนมากเท้าเปื่อยติดเชื้อจากปัญหาที่ไม่มีรองเท้าดีๆใส่ และพอได้รู้แบบนี้แล้วนะครับในวันต่อมาชอจึงพาทหารหน่วยของเขาไปยังโกดังพลาธิการชอให้ทหารยืนเฝ้าด้านหน้าส่วนตัวเขาเนี่ยก็เข้าไปพบกับเคนดริกหัวหน้าหน่วยเจ้าหน้าที่พลาธิการเพียงลำพังชอบอกสาเหตุที่เขามาว่าทหารหน่วยของเขาเนี่ยขาดแคลนของใช้เป็นอย่างมากเคนดริกก็ตอบว่าของมันไม่มีจริงๆของยังไม่ถูกส่งมาชอก็ถามว่าที่บอกว่าไม่มีเนี่ยคือไม่มีให้คนดำใช่ไหมเคนดริกบอกว่าชอคิดมากไปของเนี่ยมันไม่มีจริงๆผู้พันชอเนี่ยก็ขึ้นเลยนะครับเพราะว่าของมันวางอยู่ชัดเลยนะฮะเสือกบอกว่าไม่มีชอก็เลยยศมาขู่นะฮะบอกว่าตัวเขาเป็นพันเอกแล้วเคนดิตเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นใครคิดว่ามันตลกมากหรือไงไม่ยอมมอบรองเท้าให้ทหารเจ็ดร้อยคนเพราะคิดว่ายังไงพวกนั้นมันก็ไม่ได้ออกรบอยู่แล้วเคนดิตได้ฟังแล้วก็ตกใจหน้าเสียนะครับบอกให้ชอในใจเย็นก่อนและสุดท้ายแล้วผู้พันชอก็ได้รับรองเท้ากลับไปให้ทหารกองพันห้าสิบสี่รองเท้าถูกนำไปแจกจ่ายให้ทหารทุกคนดีใจกันมากผู้พันชอไปดูอาการของทริปที่ยังเจ็บจากการโดนโบยจนลุกไม่ขึ้นซึ่งสองคนนี้ก็มองหน้ากันเฉยๆนะครับไม่ได้พูดอะไรกันและถึงการแก้ปัญหาเรื่องรองเท้านี่จะเสร็จลงไปแล้วนะฮะแต่ว่าเรื่องราวก็ยังไม่จบสิ้นเมื่อวันจ่ายเงินเดือนมาถึงผู้พันชอก็ได้รับคำสั่งจากหน่วยเหนือมาอีกแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยเขาต้องแจ้งกับทหารของเขาว่ารัฐบาลมีคำสั่งมาว่าทหารผิวดำจะได้ค่าแรงแค่ครึ่งเดียวของที่ทหารผิวขาวจะได้ทหารผิวดำพอได้ยินกันแล้วเนี่ยก็ก้มหน้ารับสภาพกันนะครับเข้าแถวต่อคิวรับเงินเดือนครึ่งหนึ่งหลายคนคิดว่าได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะครับดีกว่าไม่ได้อะไรเลยแต่พลทหารทริปไม่ยอมครับเสี่ยงนี่ก็เสี่ยงเท่ากันตายนี่ก็ตายเหมือนกันเขาพูดปลุกระดมให้ทหารผิวดำไม่ยอมรับเงินเดือนที่เอาเปรียบแบบนี้ที่เป็นคนนำฉีกกระดาษสลิปเงินเดือนไม่ยอมรับค่าจ้างซึ่งม็อบได้ก็จุดติดนะครับหลายคนรู้สึกถึงความไม่เป็นธรรมแล้วก็ฉีกกระดาษไม่รับเงินเดือนตามทิปผู้พันชอเห็นความวุ่นวายของลูกน้องเขาชักปืนยิงขึ้นฟ้าผู้พันตะโกนบอกลูกน้องทุกคนว่าหากทุกคนไม่รับค่าจ้างตัวเขาเองก็จะขอไม่รับค่าจ้างเช่นกันและผู้พันก็ฉีกกระดาษทิ้งผู้ทหารได้เห็นแบบนี้เนี่ยก็ประทับใจในตัวผู้พันมากนะครับล้อตะโกนเชียร์ชื่อผู้พันชอ จากนั้นการฝึกก็เสร็จสิ้นนะฮะทหารกองพันห้าสิบสี่ได้รับชุดทหารอย่างเป็นทางการกองพันห้าสิบสี่ภายใต้การนำของผู้พันชอเดินสวนสนามออกจากเมืองเพื่อไปยังสนามรบประชาชนมากมายยืนส่งอยู่ริมสองข้างทางจ่าโหดนั้นก็มาส่งด้วยเหมือนกันนะฮะเขาร้องไห้ตื้นตันใจกับความสำเร็จของเหล่าลูกศิษย์ซึ่งกองพันห้าสิบสี่และผู้พันชอเนี่ยจะถูกส่งไปเข้าร่วมกองทัพของนายพลฮาเคอร์ลอลินอดีตสัปเหร่อคนที่เป็นหัวหน้าหมู่นะฮะก็ได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นจ่าสิบเอกเป็นทหารชั้นประทวนผิวดำคนแรกพวกเขาเดินทางไปยังเซาท์แคโรไลนาซึ่งพอไปถึงที่นั่นก็เจอมีกองพันผิวดำหน่วยอื่นอยู่ที่นั่นด้วย ในคืนนั้นผู้พันชอเข้าร่วมงานเลี้ยงต้อนรับชอนี่ก็คุยกับนายพลฮาเคอร์นะครับขอให้กองพันของเขาได้ออกรบบ้างนายพลบอกผู้พันครับว่าเรื่องออกรบเนี่ยมันไม่สำคัญหรอกเพราะแค่มีทหารผิวสีอยู่ในกองทัพเราพวกกบฏฝ่ายใต้เนี่ยมันก็กลัวเยี่ยวราดแล้วแล้วนายพลฮาเคอร์นะครับก็แนะนำให้ชอได้รู้จักกับผู้พันมองโกเมอรี่แห่งกองพันที่สองของเซาท์แคโรไลนาซึ่งกองพันของผู้พันมองโกเมอรี่เนี่ยก็เป็นทหารผิวดำเหมือนกับของชอนะครับแต่ผมบอกว่ามองโกเมอรี่เนี่ยเป็นนักต่อต้านการค้าทาสกองทหารผิวสีเนี่ยก็เป็นความคิดของเขามองโกเมอรี่เห็นชอหน้าอึ้งไปก็เลยถามครับว่าคงไม่ได้คิดว่าหน่วยของชอเนี่ยเป็นกองทหารผิวดำกองเดียวในสหรัฐใช่ไหมชอก็ตอบไปนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็แอบคิดแบบนั้นมาตลอดเลยแล้วมองโกเมอรี่ก็บอกครับว่าพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะพาทหารออกไปทำภารกิจหาเสบียงเขาบอกว่าเขาต้องการกองหนุนและก็ชวนให้ชอเนี่ยพาหน่วยห้าสิบสี่ไปด้วยกันชอตอบตกลงเพราะอยากให้ทหารของเขาเนี่ยได้มีประสบการณ์ ในวันต่อมาทั้งสองกองพันก็เดินทางไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่งโดยมองโกเมอรี่รับหน้าที่เป็นผบของภารกิจนี้ ซึ่งพอไปถึงที่นั่นเนี่ยก็ไม่ใช่อย่างที่ชอคิดไว้เลยนะครับเพราะว่าที่นั่นเนี่ยมันเป็นแค่หมู่บ้านของชาวบ้านธรรมดาเลยทหารผิวดำลูกน้องของมงโกเมอรี่เนี่ยก็ขออนุญาตปล้นนะฮะมงโกเมอรี่พยักหน้าอนุญาตและทหารของมงโกเมอรี่เนี่ยก็วิ่งดีใจแต่คือเขาปล้นบ้านเรือนผู้คนผู้พันชอได้เห็นก็ตกใจนะครับแล้วก็ถามว่านี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยมงโกเมอรี่ก็ตอบว่าเขากำลังปลดปล่อยเมืองนี้จากพวกกบฏ ทหารของมงโกเมอรี่ร้องรำทำเพลงดีใจกับทรัพย์สินมากมายที่สามารถหยิบฉวยมาได้ทหารหน่วยของชอเนี่ยยืนนิ่งรักษาระเบียบวินัยไม่เข้าร่วมปล้นด้วยแต่ว่าพวกเขาเนี่ยงงชิบหายนะครับว่าตกลงนี่มันหน่วยทหารหรือว่ากองโจรมาเนี่ยผู้พันมงโกเมอรี่เนี่ยก็ชี้ผู้พันชอดูนะครับว่าทหารของเขาเนี่ยแม่งลิงชัดๆเลย แล้วก็มีทหารคนหนึ่งเข้าไปปล้นและทำร้ายทาสหญิงผิวดำกับนายจ้างผิวขาวของบ้านหลังหนึ่งผู้พันมงโกเมอรี่พอเห็นแบบนั้นก็ตะโกนสั่งให้ลูกน้องเนี่ยปล่อยคุณผู้หญิงซะทหารคนนั้นก็ไม่หยุดนะครับมงโกเมอรี่ก็ชักปืนขึ้นมาและเขาก็ยิงลูกน้องของตัวเองตายห่าเลยครับแล้วเขาก็หันมาบ่นกับชอครับว่าพวกนี้เนี่ยมันสอนไม่จำจริงๆคิดถูกแล้วที่ไม่ให้พวกมันเข้าร่วมรบจากนั้นมงโกเมอรี่เนี่ยก็สั่งให้ผู้พันชอเผาบ้านพวกกบฏที่นี่ให้ราบผู้พันชอได้ฟังปฏิเสธทันทีครับสิ่งนี้มันไม่ถูกต้องตามกฎของสงครามคนที่นี่เป็นแค่ชาวบ้านธรรมดามงโกเมอรี่ก็เลยขู่ครับว่าตัวเขาเนี่ยเป็นผบของภารกิจนี้ถ้าชอไม่ทำเนี่ยก็จะเป็นการขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาจะต้องโดนจับขึ้นศาลทหารและกองพันห้าสิบสี่ของชอเนี่ยก็จะต้องมาอยู่กับเขาแทนซึ่งชอเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกนะครับเพราะถึงเขาไม่สั่งเนี่ยเขาก็โดนจับตรงนี้แล้วมงโกเมอรี่ก็จะสั่งแทนอยู่ดีผู้พันชอสั่งให้กองพันห้าสิบสี่ของเขาจุดคบไฟ แล้วหมู่บ้านก็ถูกเผาทำลายหลังจากนั้นตลอดหลายเดือนกองพันห้าสิบสี่เนี่ยก็ไม่ได้ทำภารกิจอะไรเลยนะฮะงานเดียวที่หน่วยของเขาได้รับเนี่ยก็คือใช้แรงงานเท่านั้นทหารในกองพันท้อแท้สิ้นหวังจะฝึกมาทำไมถ้าไม่มีโอกาสได้พิสูจน์ตัวพวกเขาเนี่ยก็ถางป่าหาฟืนสร้างค่ายใช้แรงงานกันอย่างเดียวเลยนะครับแล้วในวันหนึ่งเนี่ยก็มีกองทหารผิวขาวเดินทัพผ่านพวกเขาเพื่อไปยังสนามรบซึ่งสภาพแต่ละคนของทหารผิวขาวหน่วยนี้ก็บาดเจ็บและก็เหนื่อยล้าเพิ่งผ่านการรบมาไม่นานแต่ต้องกลับไปรบอีกแล้วพลทหารทิพย์ก็ตะโกนแซวและบอกว่าถ้าให้กองพันห้าสิบสี่ของพวกเขาไปรบแทนสงครามคงจะจบเร็วกว่านี้เยอะทหารผิวขาวได้ฟังแล้วก็ตอบกลับมาครับบอกว่าดูตัวเองบ้างเหอะสภาพแบบนี้เนี่ยรบไปก็ตายเปล่าทิพย์นี่ก็ขึ้นเลยนะครับและทั้งสองฝั่งก็ทะเลาะจะยกพวกตีกันจ่าลอรินรีบวิ่งเข้ามาห้ามพวกคนขาวถึงเห็นจ่ายศสูงกว่าก็ไม่ฟังนะฮะบอกเขาจะไม่ฟังคำสั่งพวกนิโกรผู้พันฟอบขี่ม้ามาพอดีแล้วก็สั่งให้ทุกคนหยุดครับซึ่งตอนแรกนี่ผู้พันจะลงโทษคนขาวที่ไม่ฟังคำสั่งจ่าเมื่อกี้ด้วยนะครับแต่ว่าลอรินนี่ก็ขอไว้นะครับเขาบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแค่พวกทหารแซวกันเฉยๆทั้งสองฝั่งแยกย้ายแล้วก็กลับไปทำหน้าที่ของตัวเองต่อ และในคืนนั้นทริปที่หงุดหงิดค้างจากเรื่องเมื่อเช้าเนี่ยก็ไปหาเรื่องโทมัสครับเขาด่าโทมัสว่าพยายามทำตัวเหมือนคนขาวแต่ว่าไม่ว่าโทมัสจะไปขัดผิวตัดปากแต่พวกคนขาวเนี่ยมันก็ไม่มีทางยอมรับไอ้นิโกรอย่างโทมัสอยู่ดีทั้งสองคนนี้ก็จะต่อยกันเลยนะครับจ่าลอรินก็เข้ามาห้ามนะฮะทริปด่าจ่าว่าไอ้นิโกรสับเปลอได้เลื่อนยศนิดหน่อยเนี่ยทำตัวเป็นนายทาสแต่จริงๆจ่าเนี่ยก็เป็นแค่หมาของคนขาวจ่าเนี่ยตบทริปหน้าหันเลยครับเขาบอกว่าชีวิตทริปเนี่ยแม่งมีแต่ความเกลียดจริงๆนะคิดแต่เรื่องที่เคยโดนโบยโดนหมาล่าไล่งับตอนเป็นทาสแต่ว่ายังไงเรื่องพวกนั้นเนี่ยมันก็ยังดีกว่าตายไม่ใช่เลยไง จ่าบอกว่าและทุกวันนี้คนขาวมากมายก็ออกไปตายเพื่อพวกเราตายเพื่อคนอย่างทริปเนี่ยแหละเขาได้เห็นมากับตาเพราะเขาเป็นคนฝังศพคนพวกนั้นเองทุกครั้งที่เขาฝังศพจ่าจะถามตัวเองเสมอว่าเมื่อไหร่กันที่จะถึงเวลาเขาได้ออกไปรบบ้างวันที่ได้ต่อสู้อย่างสมศักดิ์ศรีตอบแทนให้กับทหารที่ตายไป แล้วจ่าก็ด่าทิปกูจะไปเสือกเรียกใครว่านิโกรอีกถ้าจะมีใครสักคนที่นี่เป็นนิโกรมันก็จะมีแค่ทริปคนเดียวไอ้นิโกรปากเสียขี้ขลาดกลัวตายทิปโดนด่าชุดใหญ่ไปแบบนี้เนี่ยก็นิ่งอึ้งไปเลยนะครับไม่ตอบอะไรกลับมาเลย ส่วนทางด้านผู้พันชอเนี่ยเห็นลูกน้องไม่ได้ออกรบสักทีเขาจึงตัดสินใจเขียนจดหมายหาพ่อให้พ่อไปคุยกับผู้ว่าการรัฐและก็ประธานาธิบดีลินคอล์นและหลังจากที่จดหมายถูกส่งออกไปแล้วนะครับผู้พันชอและฟอบเนี่ยก็ไปเข้าพบนายพลฮาเคนที่กำลังนั่งคุยเล่นกับผู้พันมองโกเมอรี่ชอเนี่ยก็ขอเรื่องให้กองพันห้าสิบสี่ได้ออกรบนะฮะซึ่งฮาเคนก็ตอบเหมือนเดิมครับว่าไม่มีทางชอก็เลยพูดถึงเรื่องที่เขาเขียนจดหมายหาพ่อให้ไปช่วยคุยกับประธานาธิบดีซึ่งระหว่างที่รอคำสั่งจากประธานาธิบดีที่จะมาถึงแน่ๆนายพลฮาเคนเนี่ยก็สามารถทำให้เรื่องนี้มันเร็วกว่านั้นได้แล้วชอก็เริ่มพูดถึงเรื่องที่ฮาเคนและมองโกเมอรี่ปล้นชิงทรัพย์สินจากชาวบ้านฝ่ายใต้ซึ่งมันก็ไม่ใช่แค่ครั้งที่ชอไปด้วยในครั้งนั้นนะครับพอชอได้สืบรู้มาว่านายพลฮาเคนนำทรัพย์สินและผลผลิตมากมายที่ได้มาจากภารกิจหาเสบียงส่งขายเป็นของเถื่อนเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองชอต่อรองบอกว่าเขาจะไม่รายงานเรื่องนี้ไปยังส่วนกลางถ้านายพลยอมให้เขาได้ออกรบนายพลก็เลยจัดให้ทันทีนะฮะถ้าอยากไปตายมากนักเนี่ยก็ไปเลยไปเขาเขียนคำสั่งให้กองพันห้าสิบสี่เข้าสนามรบทันที ทหารกองพันห้าสิบสี่ดีใจมากที่ได้รบเป็นครั้งแรกนะครับศึกแรกของพวกเขาเนี่ยก็คือตั้งมั่นแนวรบในป่าป้องกันปีกกองทัพใหญ่จากการโจมตีของฝ่ายใต้พวกเขาตั้งแถวเล็งปืนตามที่ฝึกซ้อมมาแสนนานและเมื่อทหารม้าศัตรูบุกมาพวกเขาก็ยิงโล่งกลิ้งบีบให้ศัตรูล่าถอยกลับไปได้โดยง่ายทหารกองพันห้าสิบสี่ถอดหมวกร้องตะโกนดีใจเพราะการรบครั้งแรกของพวกเขาได้ชัยชนะโดยไม่มีใครเสียชีวิตเลยแต่ว่าดีใจได้แค่แป๊บเดียวครับเพราะไอ้ที่ถอยไปเมื่อกี้นะฮะมันกลับมาอีกเพียบเลยทหารฝ่ายใต้ตั้งแถวเดินหน้าเข้าหาผู้พันชอสั่งลูกน้องบรรจุกระสุนทหารกองพันห้าสิบสี่ตั้งแถวเล็งปืนใส่ศัตรูซึ่งฝ่ายใต้เนี่ยก็ทำเหมือนกันนะครับทั้งสองฝั่งตั้งแถวยิงใส่กันผู้พันชอสั่งใส่กระสุนอีกครั้งและบอกให้ทุกคนยิงอิสระได้แต่ว่าฝ่ายใต้ไม่รอพวกเขาเดินหน้าเข้าหาจากนั้นทั้งสองฝั่งก็ซัดกันยับที่กลางป่าซึ่งระหว่างการต่อสู้เนี่ยโทมัสก็ได้ช่วยทิปไว้จากทหารฝ่ายใต้ที่จะวิ่งมาฟันทิปจากด้านหลังหลังที่สู้อยู่นานฝ่ายใต้ก็ล่าถอยกลับไปผู้พันชอเดินตรวจดูสนามรบก็เจอว่าโทมัสเพื่อนของเขาเนี่ยโดนยิงนอนบาดเจ็บอยู่ผู้พันชอก้มดูโทมัสแล้วก็บอกว่ายินดีด้วยที่โทมัสเนี่ยจะได้กลับบ้านก่อนซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้ประชดนะครับเขาหวังดีกับเพื่อนจริงๆแต่ว่าโทมัสก็ตอบกลับมาว่าเขาจะไม่กลับบ้านเขาจะอยู่สู้ต่อฟอบก็ช่วยชอพูดนะครับว่าให้โทมัสฟังให้ดีนะโทมัสโดนยิงและโทมัสจะต้องกลับบ้านโทมัสก็ยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าเขาจะไม่กลับเขาขอให้ชอสัญญาว่าจะไม่ส่งเขากลับบ้านชอประทับใจในความกล้าของเพื่อนแล้วก็ตกลงรับปากโทมัส และในวันต่อมานะครับหลังจากเสร็จศึกครั้งแรกแล้วชอเนี่ยก็ไปคุยกับทิปที่นั่งอยู่คนเดียวริมน้ำชอบอกว่าเขาคุยกับผู้พันฟอบแล้วเรื่องที่เมื่อวานทริปทำการรบอย่างกล้าหาญเขาเสนอชื่อให้ทริปได้รับเหรียญกล้าหาญและนอกจากนี้เนี่ยทริปจะได้ทำหน้าที่เป็นคนถือธงของกองพันทริปพอได้ฟังเนี่ยก็ปฏิเสธทันทีนะฮะเขาจะไม่เป็นคนถือธงเด็ดขาดแล้วทิปก็ขออนุญาตพูดกับผู้พันในสิ่งที่เขาคิดผู้พันชออนุญาตให้ทิปพูดได้ทิปบอกผู้พันว่าเขาคิดว่าสงครามครั้งนี้มันไม่มีค่าอะไรเลยจะรบกันไปทำไมในเมื่อสุดท้ายแล้วการกดขี่ก็ยังคงมีอยู่เหมือนเดิม เมื่อสงครามจบลงผู้พันเนี่ยจะกลับไปบอสตันไปอยู่ในบ้านหลังใหญ่สุขสบายและพวกเขาล่ะถึงพวกเขาชนะและพวกเขาจะได้อะไรผู้พันก็ตอบว่าถึงการกดขี่จะมีต่อไปก็จริงแต่มันจะไม่ได้มีตลอดไปแน่ๆสงครามครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงและผู้พันก็ถามทิปนะครับว่าทริปเนี่ยอยากให้มันเป็นยังไงทิปนี่ก็นิ่งเงียบคิดไปนานเลยนะครับแล้วเขาก็หัวเราะออกมาฮะบอกว่าเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันผู้พันชอนก็ยิ้มนะครับเพราะตัวเขาเองก็ไม่รู้คำตอบที่แท้จริงเหมือนกันฮะ ทิปบอกผู้พันว่าแต่ยังไงเราทุกคนก็ต้องมีส่วนร่วมในการชำระล้างครั้งนี้ไม่มีใครหนีพ้นและสิ่งเดียวที่เขาคิดออกว่าเขาจะสามารถทำได้ก็คือสู้รบอย่างเต็มที่ซึ่งทิปนี้ก็พูดทิ้งท้ายว่าแต่ยังไงเขาก็ไม่ถือธงเด็ดขาด และจากนั้นในเวลาต่อมานะครับกองพันห้าสิบสี่ก็ย้ายไปร่วมกองทัพใหญ่ของนายพลจอร์จสตรองนายพลสตรองพาชอและนายทหารคนอื่นๆในกองทัพเนี่ยไปประชุมที่ชายหาดนายพลเล่าแผนภารกิจว่าเป้าหมายต่อไปของเราก็คือจะต้องยึดท่าเรือชาวตันซึ่งนั่นก็คือเราจะต้องยึดป้อมวากเนอร์ที่อยู่ข้างหน้าเราตอนนี้ให้ได้ซะก่อนป้อมแห่งนี้มีการป้องกันแน่นหนามากไม่เคยโดนตีแตกมาก่อนมีปืนใหญ่หลายสิบและทหารอีกนับพันทางกองทัพเรือฝ่ายเหนือได้ระดมยิงใส่ป้อมแห่งนี้มาสี่วันและนายพลเนี่ยก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าจะมีการบุกโจมตีในหัวค่ำของวันพรุ่งนี้และจุดสำคัญมันก็อยู่ตรงนี้ครับโดยภูมิประเทศของป้อมที่มีน้ำล้อมรอบการบุกเข้าไปเนี่ยจะต้องไปตามทางเดินที่เป็นเนินทรายซึ่งความกว้างของมันเนี่ยก็น้อยมากนะครับทำให้จะสามารถส่งทหารเข้าไปได้แค่ทีละกองพันทางบุกก็เป็นที่โล่งกว้างไม่มีอะไรมาสามารถเป็นกำบังได้นั่นหมายความว่ากองพันแรกที่เข้าไปจะบาดเจ็บล้มตายเป็นใบไม้ร่วงแน่กองพันแรกจะต้องยันแนวรบเอาไว้ในระหว่างที่กองพันที่เหลือตามเข้าไปช่วยผู้พันชอได้ยินแบบนั้นก็ตัดสินใจทันทีครับเขาบอกนายพลนะฮะว่ากองพันห้าสิบสี่ขอรับเกียรติทัพหน้าในการบุกโจมตีครั้งนี้นายพลถามว่าแน่ใจแล้วเหรอเพราะกองพันห้าสิบสี่เนี่ยเพิ่งรบไปเมื่อสองวันที่แล้วผู้พันชอตอบอย่างหนักแน่นว่าทหารของเขาพร้อมพวกเขาทุกคนอยากรบมากกว่าอยากพักทุกคนกล้าหาญและมีขวัญกำลังใจดีมากนายพลตอบตกลงแล้วก็กล่าวชื่นชมในความกล้าและในคืนนั้นเมื่อทหารกองพันห้าสิบสี่ได้รู้ว่าจะต้องปฏิบัติภารกิจสำคัญในวันพรุ่งนี้พวกเขาก็จับกลุ่มร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าจาลอลินกล่าวปลุกใจพี่น้องทหารในวันนี้พวกเราได้มีเสรีภาพไม่ต้องเป็นทาสเหมือนเมื่อก่อนแต่ว่าพี่น้องลูกเมียหรือญาติๆของอีกหลายคนคงยังไม่ได้รับโอกาสเหมือนกับพวกเราพรุ่งนี้เราจะสู้เพื่อคนพวกนั้นและหากพรุ่งนี้ต้องเป็นวันสุดท้ายของชีวิตก็ขอให้พระเจ้าได้บอกให้ทุกคนรู้ว่าพวกเราตายอย่างกล้าหาญตายในการต่อสู้กับความกดขี่ที่พวกเราได้เผชิญตายเพื่ออิสรภาพ แล้วลอลินเนี่ยก็กวักมือเรียกให้ทิพย์มาพูดบ้างที่พอมายืนต่อหน้าทุกคนเนี่ยก็พูดอะไรไม่ออกนะครับไม่รู้จะพูดอะไรทุกคนหยุดร้องรอฟัง และหลังจากที่คิดอยู่นานเนี่ยทริปก็บอกทุกคนครับว่าเขารักกองพันห้าสิบสี่และในวันพรุ่งนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพวกเราทุกคนล้วนเป็นลูกผู้ชายทหารกองพันห้าสิบสี่ก็ร่วมร้องเพลงกันต่อนะครับก่อนที่พวกเขาจะแยกย้ายกันไปพักผ่อน และในเย็นวันต่อมากองพันห้าสิบสี่ตั้งแถวเดินหน้าเข้าสู่สนามรบทหารหน่วยอื่นทั้งกองทัพมาตั้งแถวส่งโห่ร้องตะโกนอวยพรขอให้โชคดีกองพันห้าสิบสี่ตั้งแถวที่ชายหาดเตรียมเข้าตีผู้พันชอขี่ม้ายืนมองกองพันของเขาทุกสิ่งที่เขาต่อสู้เพื่อให้ได้มาตอนนี้มันเป็นจริงทั้งหมดแล้วผู้พันลงม้าแล้วก็เดินไปข้างหน้ากองทหารและผู้พันก็ชี้ไปยังคนถือธงแล้วเขาก็ตะโกนถามว่าหากชายคนนี้ล้มลงใครจะอาสาเป็นคนถือธงต่อโทมัสก็ก้าวออกมาและอาสาบอกว่าเขาจะขอเป็นคนทำหน้าที่นั้นเองผู้พันชอยิ้มให้และบอกว่าเจอกันอีกทีที่ป้อมปราการ ผู้พันชอสั่งกองทหารให้เดินหน้าเข้าตีกองทัพเรือฝ่ายเหนือหยุดยิงปืนใหญ่กองพันห้าสิบสี่วิ่งเข้าหาป้อมซึ่งฝ่ายใต้ก็เห็นว่าการโจมตีทางบกเนี่ยเริ่มขึ้นแล้วทหารฝ่ายใต้ตั้งแนวป้องกันปืนใหญ่มากมายถูกยิงใส่กองพันห้าสิบสี่ที่กำลังวิ่งผ่านเนินทรายเข้ามาทหารของกองพันบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากพระอาทิตย์ตกดินกองพันห้าสิบสี่ยังคงเดินหน้าต่อแม้จะถูกฝ่ายใต้ยิงสกัดล้มตายไปมากมายแต่พวกเขาก็ยังคงบุกต่อไป พวกเขาไปถึงตีนกำแพงชั้นนอกของป้อม ผู้พันชอนำหน้าทหารสั่งการให้เข้าโจมตี แต่แล้วผู้พันชอก็โดนยิงล้มลง ผู้พันฝืนลุกบุกต่อ แต่เขาก็โดนยิงซ้ำจนตายคาที่ และเมื่อเสียผู้พันอันเป็นที่รักไปแบบนี้ ทหารทั้งกองพันก็ตกใจทำอะไรไม่ถูก ทิปตัดสินใจวิ่งออกมาหยิบธงที่ตกอยู่ เขาร้องตะโกนให้ทุกคนสู้ กองพันห้าสิบสี่ลุกขึ้นและบุกต่ออีกครั้ง ซึ่งพลทหารทริปก็โดนยิงตายไป โดยที่เขายังถือธงอยู่ในมือ กองพันห้าสิบสี่บุกขึ้นเนิน และสามารถทำลายแนวป้องกันแรกได้ ผู้พันฟอบนำบุกไปแนวหน้า ตะโกนสั่งให้ทุกคนตามเขามา ทหารทั้งกองพันหลั่งไหลเข้าไปในป้อมได้สำเร็จ ผู้พันฟอบและจ่าวิ่งนำหน้าทหารเข้าตีป้อมชั้นใน ทหารฝ่ายใต้มากมายโดนฆ่าตายระหว่างทาง และเมื่อกองพันที่ห้าสิบสี่บุกถึงแนวป้องกันที่สาม ก็เจอว่าฝ่ายใต้จัดปืนใหญ่ไว้รอพวกเขาอยู่แล้ว ปืนใหญ่หลายกระบอกถูกยิงใส่ แล้วภาพก็ตัดไป ภาพตัดมาอีกทีในตอนเช้า ศพทหารมากมายนอนกองเต็มชายหาด และธงของฝ่ายใต้ก็ถูกชักขึ้นเหนือป้อมแวกเนอร์อีกครั้ง กองพันห้าสิบสี่เสียทหารไปมากกว่าครึ่งในศึกที่ป้อมแวกเนอร์ ทหารผิวขาวฝ่ายเหนือกองหนุนที่บุกตามไปก็เสียหายหนักไม่แพ้กัน พวกเขาต้องล่าถอย การยึดป้อมแห่งนี้ล้มเหลว ศพทหารผิวดำของกองพันห้าสิบสี่หลายร้อยคน ถูกวางเรียงแถวรอการฝังในหลุมศพขนาดใหญ่ที่ถูกขุดเอาไว้ ซึ่งก็รวมถึงศพของผู้พันโรเบิร์ตกูลชอด้วย ฝ่ายใต้ฝังรวมพวกเขาอย่างไร้เกียรติ เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับทาสที่คิดจะเข้าร่วมกับฝ่ายเหนือ และเป็นการส่งสัญญาณถึงคนผิวขาวที่คิดจะมาคุมกองทหารผิวดำ แต่ว่าทุกอย่างกลับไม่เป็นตามที่พวกเขาต้องการ หลังจากศึกครั้งนี้ วีรกรรมความกล้าของกองพันห้าสิบสี่ก็กระจายไปทั่ว สภาคองเกรสรัฐบาลของฝ่ายเหนือ ทบทวนเรื่องความสามารถของทหารผิวดำที่เคยถูกมองว่าไร้ความสามารถ กองทัพฝ่ายเหนือมีคำสั่งให้จัดตั้งกองทหารผิวสีเพิ่ม ซึ่งก็มีคนผิวดำอาสาร่วมกองทัพมากถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น คน ประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นกล่าวไว้หลังได้รับชัยชนะในสงครามกลางเมืองครั้งนี้ ว่าเหล่าทหารผิวสีเป็นผู้มีส่วนสำคัญในการเปลี่ยนกระแสสงคราม และสปอยหนังเรื่อง Glory เกียรติภูมิชาติทหารก็จบลงตรงนี้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับสปอยหนังเรื่อง Glory สิทธิและเสรีภาพคนอื่นสามารถมอบให้กับเราได้ แต่เกียรติยศและศักดิ์ศรีต้องได้มาด้วยตัวของเราเอง ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝาก sub ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีมากๆครับ